สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า ตอนนี้บ่าย 3 โมง มืดฝนฟ้าฮ้องอยู่ เมื่อกี้นี่ฝนปอกแป๊กปอกแป๊กลงมา ว่าสิตกแต่มื้อวานก็บ่ตก มื้อวานนี่ก็ฟ้าฮ้อง ต้นดอกคูณอยู่หน้าบ้าน นึกว่าสิบ่มีอันดอกคูณบานให้เห็น หั้นก็เริ่มเป็นดอกเนาะ ต้นก็สิตายแน่บ่แน่ แต่ว่าก็ยังดีที่ออกดอกให้เห็นอยู่ จนสงกรานต์ผ่านไป แต่ว่าปีนี้สงกรานต์บ่ค่อยเห็นดอกคูณบานเด้ กับดอกอินทรี หรือว่าดอกอันหางนกยูงน่ะ บานซ่า ต้นคูณก็ตายไปครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังออกดอกอยู่ หั้นก็เริ่มสิออกดอก เสียงฟ้าฮ้องเด้พี่น้อง มืดฝน ณ ตอนนี้ พากันเก็บผ้าเก็บแพร ว่าฝนสิตก บัดเก็บแล้วมิดซีรี ต้นไม้ก็เหี่ยวแห้งอยู่ หดน้ำอยู่ซุมื้อ ปงน้ำก็บ่ทัน งัวกิน บ่มีหญ้า มะนาวโห่ กำลังออกดอกออกหมาก ก็เป็นอยู่ซุปี ให้บ่ค่อยได้กิน มันเปรี้ยวแฮง ต้นไม้หน้าบ้าน ป๊าดโธ่ พี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องก็เป็นตาย้านแท้ หึมหึม มะม่วงแอปเปิ้ล เป็นอยู่หน่วยเดียว แท้จริงนะมันก็เป็นดอกดกอยู่เด้ หมากน้อยหลายแต่มันหล่นเบิด ปีที่แล้วบ่เป็นจักลูก อันนี้เป็นหน่วยเดียว ลูกเดียวพุ้นน่ะ หน่วยใหญ่อยู่ รอด คือสิบ่หล่น หน่วยส่ำกำปั้นแล้ว มืดฝน ผักกระโดนหน้าบ้าน กำลังพอดีกินพี่น้อง ป่งเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิเอาไปกินกับหยัง ส่วนใหญ่ก็ประเภทลาบก้อย เข้ากัน ลาบเป็ด ลาบไก่ ก้อยไข่มดแดง ได้หมดนะ กำลังใบอ่อนยอดอ่อน อันนี้คือลูกมันเด้พี่น้อง หมากกระโดน หรือว่าลูกกระโดนนั่นเอง หมากมันสิเป็นจั่งซี้ แต่ว่างัวกินเด้ เดี๋ยวมันเป็นมันก็สุกแล้วมันก็หล่นกอง เบิ่งแน่ยอดกระโดนนี่พอดีกิน เนี่ย มันก็สิออกรสชาติฝาดๆหน่อยๆ ฝาดๆมันๆ ฮังมดแดง ฟ้าก็ฮ้องเป็นตาย้าน หึมๆอยู่ ฮ้องแต่ว่าบ่มีฝน อยากตกหลายมื้ออยู่ แต่ก็บ่ตก มื้อวานนี่ก็ฟ้าฮ้อง ยอดกระโดนงามๆอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวเย็นนี้จะทำเมนูอะไรดี เนี่ย พอดีกินเด้พี่น้อง เนี่ย ยอดกระโดน พอดีงาม มีแต่ยอดอ่อนๆ ต้นหน้าบ้าน เดี๋ยวมันก็แก่แล้ว มันเป็นช่วงฤดูมัน ช่วงฤดูใบไม้ป่ง ว่าอยากกินแกงขี้เหล็กอยู่ บ่ฮู้มันออกยอดบ่ อันนี้ก็มีต้นขี้เหล็กบ่เด้ แต่เขาเจ้าก็มาเก็บ ผู้ใดขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็เก็บต้นขี้เหล็กอยู่หน้าบ้าน ตัดแล้วก็ป่งใหม่ ยายลุนอิ่วผาย ช่วงนี้เพิ่นว่างจากการทอผ้าต่ำหูก เพิ่นเลิกอันรับงานจ้างแล้ว เพิ่นเลยสิมาทอผ้าเพิ่นเองอีกรอบ ทอผ้าฝ้าย
จ้า
ผ้าขาวเนาะพี่น้อง ผ้าฝ้ายแท้ 100 เปอร์เซ็นต์
เพื่อมันจะเป็นเชือกเนาะ
อันนี้แหละเบื้องหลัง การกว่ามันสิมาเป็นเส้น เส้นฝ้าย มันบ่แม่นง่ายเด้พี่น้อง มันหลายขั้นตอนหลายวิธี
ไปดีดแล้วก็ไปล่ออีก ล่อจนไปเคี่ยนให้มันเป็นเส้น
นี่
อันนี้ดอกฝ้าย
อันนี้เขาเอิ้นดอกฝ้ายพี่น้อง บ่แม่นดอกอันนั้น มันเขาเอิ้นนวลฝ้าย ดอกมันเป็นอีกดอกหนึ่ง เป็นดอกแล้วก็เป็นลูก เป็นลูกเป็นหมากนั่นแหละ แล้วก็มันก็แก่ แก่แล้วมันก็แตกบานแบบนี้ นี่ อันลูกหนึ่งมันสิประมาณนี้แหละ ประมาณสาม สี่เนาะ ลูกหนึ่งมันสิเป็นสี่อันนี่ หนึ่งอัน สอง สาม เนี่ย ฝ้าย ผู้ใดแน่เคยเห็นต้นฝ้ายพี่น้อง แต่ว่าหมากอ่อนมันสมัยยังน้อยบ่าวหมีเก็บกินประจำเด้ ลูกอ่อนมันสิหวานเนาะ นี่ ลูกหนึ่งก็ประมาณนี้แหละ พอมันแก่จัด มันแห้งแล้วมันก็แตกออกมา มันแตกออกมาแบบนี้เป็นฝ้ายเนี่ย มันบานออกมาเนี่ยเนาะ แล้วเขาเจ้าก็ไปเก็บ เก็บมาแล้วก็มาเก็บแยกอันขี้ฝุ่นออกเด้ อันพวกอันเศษไม้เศษหยังดำๆเนี่ย เก็บออกให้หมดเนาะ เอาไปตากแห้ง ตากแห้งมาแล้วมาอิ่วบัดทีนี้ นี่ อันนี้คืออันฝ้ายแท้ๆ 100 เปอร์เซ็นต์ ผู้ใดบ่เคยเห็น หลายคนว่าสำลี สำลี สำลีที่เขา ที่เป็นใยมันนะ เขาเจ้าก็เอาไป นี่แหละ ไปอิ่วในมันออกเนาะ นี่ พอมันมีเม็ดเนี่ย อันลูกหนึ่งก็มีอยู่เกือบ 10 เม็ดนี่ สองนี่ มันแข็งๆ สี่ หก เจ็ด แปด เม็ดเนาะ และเอาแต่ใยมัน ที่เขาเอิ้นว่าสำลี สำลีที่แบบทำมาเป็นอันนั้นน่ะ มันสิมีสองแบบ สำลีจากฝ้ายกับสำลีแบบนี่เนาะ นี่ อิ่ว ผู้ใดยังน้อย หรือว่าแบบใช้ชีวิตจากต่างจังหวัดก็สิฮู้ดี บ่าวหมีผู้หนึ่งแต่ยังน้อยก็ซอยแม่ แม่ใช้ให้เข็นฝ้ายให้ ก็ต้องเข็นนี่ ป้อนเข้าไปเทื่อละหน่อยเด้ ป้อนหลายมันหย่ำบ่ได้อีก นี่มันหนีบอีกเนาะ ป้อนแล้วก็ดึงออก ป้อนแล้วก็ดึงออกทีละลูกละลูก นี่ เม็ดมันนี่ก็ลดนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าอิ่วฝ้าย นี่เม็ดมันก็หล่นหล่นหล่นออก เม็ดนี่เอาไปกล้าได้ ยามฝนตกแล้วไปหว่านมันก็เกิดเด้ ต้นบ่ใหญ่ ต้นประมาณเพียงคอแล้วอะ หม่องมันได้งามก็ท่วมหัว ฝ้ายก็มีฝ้ายน้อยฝ้ายใหญ่บ่แม่นบ่ นี่ มันก็จะได้เป็นใยออกมาแบบนี้
เอาไปดีดมันก็เป็นคือ นี่ สำลีบาด ต้องไปดีดอีก
ใยเดี๋ยวมันบ่เข้ากันนี่พี่น้อง มันก็สิเป็น บ่เป็นเนื้อละเอียดอะ มันบ่เข้ากัน เฮาต้องไปดีด ดีดให้มันฟูๆ เนาะ มันเป็นเนื้อเดียวกัน ฟูๆ แล้วทีนี้เอาไปล่อ ล่อส่ำนิ้วมือ นิ้วมือนี่ ล่อแล้วเอาไปเข็นอีกทีหนึ่ง เข็นใส่หลา เข็น เข็นแล้วมันจั่งออกมาเป็นเส้นเนาะ เส้นฝ้าย นี่ เข็นออกมามันเป็นเส้นเดียว อันนี้คือเม็ดมันนะจ๊ะ นี่ อันนี้คือเม็ดฝ้าย เม็ดมันก็หลายจั่งซี้ล่ะ ได้มาแต่ไสนี่
โอ้ย ป้าสุกเอาให้
เขาเอาให้มา
สี่สอบ
สมัยแต่กี้แต่คุณตาคุณยายน่ะเพิ่นก็ปลูกเด้อพี่น้อง เฮ็ดสวนปลูกเนาะ บ่าวหมีจำได้อยู่ เกิดมาในตระกูลของบ่าวหมีนี่ คุณยายทวดนี่ก็ทอผ้าไหม แต่กี้เพิ่นก็เลี้ยงม่อนเนาะ เกิดมาก็พอจำได้อยู่ เลี้ยงม่อน ทอผ้าไหม สาวไหม แล้วก็เฮ็ดฝ้าย สวนฝ้าย สวนปอ สมัยแต่กี้เนาะ สมัยแต่กี้มันบ่ค่อยเจริญคือซุมื้อนี้ สมัยแต่กี้น่ะคือมีแต่เฮ็ดเอง ปอเขาเจ้าก็เอามาเป็นเฮ็ด
เชือกกล้วย
ไม่เฮ็ดเชือก ซุมื้อนี้มันเป็นแบบยางพลาสติกจั่งซี้เนาะ พวกกระต่ากระบุงก็ สมัยแต่กี้ก็สานเอง ของกระต่ากระบุง ซุมื้อนี้ซื้อเอา มันเป็นของพลาสติกเนาะ นี่ของกินของใช้ สมัยแต่กี้มันมีแต่เฮ็ดเอา เสื้อผ้าก็บ่ได้ซื้อ บ่ได้มีโรงจักรโรงงานโรงผลิตคือซุมื้อเนาะ สมัยแต่กี้นี่ผ้าห่มก็ต้องนี่แหละ ทอจากผ้าฝ้าย จั่งเป็นผ้าห่ม เสื่อ สาดหมอนเฮ็ดเองเบิด เสื้อก็ทอเอง ตัดเองเย็บเอง สมัยแต่กี้ ซุมื้อนี่เฮ้อ เขาเจ้ามีโรงงานผลิต บ่าวหมีก็เคยอยู่โรงงานทอผ้าเนาะ อยู่แถวบางบอน เคยทออยู่ มันสิมีเครื่องจักร มันแป๊บเดียวหนึ่ง เป็นม้วนม้วนม้วนออกมาเลย ด้ายก็มันมีโรงงานผลิตเนาะ บ่ต้องมาใส่อิ้ว อันนี้สิเป็นแบบโบราณแบบพื้นบ้านเนาะ เฮ็ดแบบนี้ ถ้าเขาเจ้าใช้โรงจักรโรงงานมันก็สิง่ายเร็วไวกว่าเนาะ อันนี้ยังบ้านๆ อยู่เด้ บ้านบ่าวหมีก็ยังทอผ้าอยู่คือยายลุนจังซี่น่ะ แต่ส่วนใหญ่ทอแต่ที่มันแบบง่ายๆ เนาะ อันนี้ขั้นตอนอิ่ว แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เข็นดอก
เฮ็ดล้อไว้ก่อน
เดี๋ยวเพิ่นอิ่วแล้ว เพิ่นสิเอาไปดีด ดีดแล้วก็ไปล่อ ล่อเป็นมวนเนาะ แล้วก็จั่งสิเอาไปเข็น เดี๋ยวดูขั้นตอน กว่าสิมาเป็นเส้นฝ้ายเส้นหนึ่ง นี่เสื้อที่เราใส่นี่ก็เป็นเส้นฝ้ายเด้พี่น้อง เนาะ อันนี้เพิ่นก็ทอเองเพิ่นเนี่ย ทอแล้วมันเหลือส่งเขาเจ้า เพิ่นก็เอามาตัดเสื้อเอง อันนี้เขาเรียกว่าอิ่วฝ้าย อันนี้นี่อิ่ว แล้วก็มีหลาเนาะ หลาเข็นฝ้ายอีกทีหนึ่ง นี่ นี่เม็ดมันนี่ คันเม็ดมันติดก็ต้องเอาออก เคี่ยวออกอีก แต่ซุมื้อนี่หายากได้อิ่ว
เขาบ่เฮ็ดแล้ว
บางบ้านก็บ่มีแล้ว ซุมื้อนี่ส่วนใหญ่มันซื้อเอา
คนเฮ็ดเป็นเขาตายหั้นแหละ
เขาเจ้าบ่เฮ็ดเด้
คนรุ่นใหม่เฮ็ดบ่เป็น
สมัยตะกี้ อันนี้ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ายังยังอยู่ ก็เลยเก็บไว้ใช้ เพราะยายรุ่นลาวก็เฮ็ดซุปีหั้นเด้ ยังพอได้เฮ็ดอยู่ พวกอิ่วพวกหลา
400 พุ้นละเฮ้ยนี่
อิ่ว อิ่วฝั่งนั้นมันก็สิไหลออกมาฝั่งนี้เนาะ กว่าสิแล้ว นี่แหละ
ไปเรื่อย
อิ่วฝ้าย กวักฝ้าย สมัยยังน้อยก็ซอยพ่อแม่อยู่ เพิ่นใช้ก็เฮ็ด แต่ว่าเข็นฝ้ายนี่เข็นบ่เป็น อิ่วเป็นอยู่ เข็นก็แล้วแต่เด้ เส้นน้อยเส้นใหญ่เขาเจ้าสามารถเข็นได้ เป็นเส้นเดียว นี่คือเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นเส้นฝ้าย กว่าจะเป็นผ้าฝ้าย วิธีการทำแบบโบราณ งดทอจ้างก็เลยสิมาทอของเจ้าของเนาะ นี่อิ่วแล้ว แล้วก็สิมาเข็นใส่หลาพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าหลา อันนั้นเขาเอิ้นว่าอิ่ว นี่ก็สิมาเข็นใส่นี่แหละ เข็นใส่นี่ให้ แล้วก็ดึงออกมาให้มันเป็นเส้นเนาะ มันมีวิธี ถ้าผู้ใดเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดได้ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดบ่เป็น กว่าสิมาเป็นเส้นฝ้ายนี่ก็มาอิ่วอีกทีนึงเนี่ย อิ่ว มาเข็นอีกทีนึงนี่ มาเข็นเนี่ยเนาะ เดี๋ยวของยายลุนเรามีอุปกรณ์ครบ บ่สิเป็นอิ่ว บ่สิเป็นหลา เข็นฝ้าย บ่สิเป็นนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่ากี่ กี่ตำหูก หม่องกลางหูกนั่นเอง นั่นแหละท่านผู้ชม พี่น้องจ๋า มาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วจ้า สบายดี
จ้า
ถั่วดินเพิ่นก็เก็บเบิดแล้ว มื้อนี้บ่ได้ปั้นน้ำอ้อยบ่
บ่ มื้ออื่นก่อน ปั้นไปลงตลาดมื้ออื่น
ยายลุน